สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะวาเนสซ่าซูซานะคะทนายความส่วนตัวของอดีตแฟนสาวของแอนโทนีนะคะได้ถอนตัวจากการทำคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งอดีตแฟนสาวของแอนโทนีนะคะได้แจ้งความกับตำรวจนะคะว่าเธอถูกแอนโทนีนะคะทำร้ายร่างกายและจิตใจหลายครั้งตลอดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ โดยมีภาพบาดแผลที่ถูกบาดจนเห็นกระดูกนะคะและถูกขู่ฆ่าค่ะ ซึ่งทางฝั่งแอนโทนีเนี่ยหลังจากที่พักงานกับสโมสรไปสักระยะนะคะ ก็ได้กลับมาให้ปากคำกับตำรวจแมนเชสเตอร์นะคะ และกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองมาโดยตลอดค่ะ และทางฝั่งของแฟนสาวของแอนโทนีนะคะ ก็ได้เดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อที่จะให้ปากคำกับตำรวจนะคะ ในวันพฤหัสบดีนี้ โดยที่จะเข้าไปโดยปราศจากตัววาเนสซ่านะคะ ทนายที่ปรึกษาที่ถอนตัวจากคดีนี้ไป ซึ่งทางซูซาเองนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยได้ถอนตัวด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยขอไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ ตำนานดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้แยกทางกับ ดี ซี United ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะคะ ก่อนที่จะกลับมารับงานในอังกฤษกับเบอร์มิงแฮมนะคะ ที่มีทอมเบรดี้อดีตซูเปอร์สตาร์ เอ็น เอฟ แอล นะคะ ที่มีหุ้นของสโมสรด้วย ก่อนที่จะมีแฟนบอลจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ขุดทวิตของรูนี่นะคะ ที่เคยทวิตเอาไว้นะคะ และดูไม่ค่อยจะปลื้มกับการแข่งขันซูเปอร์โบว์ในทวิตเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ แต่ในส่วนของรูนี่นะคะ ที่จะได้ทำงานร่วมกับเบรดี้นะคะ ที่เบอร์มิงแฮมที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของทีมด้วย และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งรูนี่เนี่ยก็ได้บอกว่าผมได้คุยกับทอมแล้ว เขามีความทะเยอทะยานที่จะนำพาสโมสรไปข้างหน้านะคะ มันเยี่ยมมากที่มีเขาอยู่ที่นี่ มันสำคัญกับนักเตะที่ได้เห็นทอมเบรดี้นะคะ มีส่วนร่วมกับสโมสร มันชัดเจนนะคะว่าทอมจะมีบทบาทเต็มตัวในสโมสรนี้ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ สถานทูตอิหร่านในประเทศสเปนนะคะ ออกแถลงโต้ตอบข่าวลือที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าจากอัลนาเซอร์นะคะ จะถูกลงโทษด้วยการโบย เก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ หากกลับไปประเทศอิหร่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งตัวโรนัลโดนะคะ เพิ่งตกเป็นข่าวตามรายงานจากสื่ออิหร่านนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะถูกลงโทษด้วยการโบย เก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ หลังทำผิดกฎบ้านเมืองด้วยการสัมผัสตัวเพศหญิงนะคะโดยโรนัลโดเนี่ยเดินทางมายังกรุงเตหะรานนะคะ กับอัลนาเซอร์เพื่อแข่งขันศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะคะกับทีมเปอร์ซิโปลิสนะคะของอิหร่านเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยก็เป็นฝั่งของอัลนาเซอร์นะคะที่เอาชนะไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะคะ นอกเหนือจากแมตช์การแข่งขันเนี่ยโรนัลโดนะคะก็ได้เดินทางไปพบกับฟาติมาฮามามีนะคะศิลปินวาดภาพชาวอิหร่านที่พิการทางร่างกายมาถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะการพบกันของทั้งคู่เนี่ยเกิดจากการร้องขอของทางฟาติมาด้วยตัวเธอเองนะคะ โดยที่เธอจะต้องมอบรูปภาพที่เธอวาดให้กับโรนัลโดโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีการแถลงของสถานทูตอิหร่านนะคะ ยืนยันเรื่องนี้นะคะว่าไม่เป็นความจริงนะคะ และมีการแถลงออกมาว่าเราขอปฏิเสธว่าไม่มีการออกคำสั่งของศาลใดๆต่อนักกีฬาต่างชาติคนไหนในอิหร่านนะคะ ซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเดินทางไปยังอิหร่านในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ กันยายนที่ผ่านมาเพื่อเล่นเกมฟุตบอลอย่างเป็นทางการและได้รับการต้อนรับอย่างดีทั้งจากประชาชนและเจ้าหน้าที่นะคะ การพบกันด้วยความจริงใจและมีมนุษยธรรมของเขาและฟาติมานะคะ ยังได้รับการยกย่องชื่นชมจากประชาชนและเจ้าหน้าที่ทางด้านกีฬาเป็นอย่างดีด้วยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ จอห์นแม็กกินนะคะ ออกโรงจวกผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ นะคะ ที่ริบประตูของสกอตแม็กโทมิเน่นะคะ ก่อนที่สกอตแลนด์จะพ่ายต่อสเปนไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ สกอตแลนด์เกือบได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะคะ จากลูกฟรีคิกสุดสวยของแม็กโทมิเน่นะคะ ก่อนที่จะโดนริบประตูและผู้ตัดสินวิ่งไปเช็ค วี เอ อาร์ นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยป้ายในสนามแจ้งว่าเป็นจังหวะที่แจ็คแฮนรี่นะคะทำฟาวล์ใส่อูไนซิมอนนะคะ ก่อนที่ยูฟ่าจะชี้แจงภายหลังว่าไม่ได้เป็นจังหวะฟาวล์แต่เป็นการล้ำหน้าของเฮนรี่นะคะที่ขัดขวางการเล่น แต่ว่าสกอตแลนด์นะคะไม่ได้มองแบบนั้น และไม่มีทางที่ซิมอนจะพุ่งไปเซฟ ถึงแม้ว่าจะมีเฮนรี่ยืนอยู่ตรงนั้นหรือไม่ก็ตามค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะซนฮึงมินนะคะ และอังเก้จากท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ ได้คว้ารางวัลนักเตะและเทรนเนอร์ยอดเยี่ยมนะคะ ของพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งซนฮึงมินนะคะ ก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมนะคะ ด้วยการยิงไปทั้งหมด หก ประตูจากการลงเล่น สี่ นัดนะคะ และถือเป็นครั้งที่ สี่ ที่เขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วยนะคะ ซึ่ง สาม ครั้งก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้รับไปในเดือนกันยายนนะคะ ปี สองพันสิบหก เมษายนปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ และตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ส่วนของอังเก้นะคะ ที่เพิ่งจะมาได้รับงานคุมทีมในฤดูกาลนี้นะคะ ก็ยังคงพาสเปอร์นะคะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะคะ จนสามารถคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกได้ สอง เดือนติดต่อกันเลยค่ะ ซึ่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ อังเก้ก็ได้ทำผลงานนะคะ พาทีมไปชนะถึง สาม นัดนะคะ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดค่ะ และตอนนี้นะคะก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย